เอาไปเลยถ้างั้นก็เอาไปเลยถ้าเอาไปได้ก็เอาไปเลย
อ่ะแล้วโบ
มีคนอยากเป็นโบหมดเลย
ของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับ บุญภาวาสนาทรง
เออว่าแล้ว
ตอนนี้มีคนอยากสิงเราแล้วอ่ะ
อะไรอีกอ่ะ
เอาจริงๆป้าต่อคิวกันหน่อยนะคะเพราะว่าช่างหน้าช่างผมรอต่อคิวอยู่
อ๋อ แต่ว่าคิวยาวเลยเหรอตอนเนี้ยอเล็กอะ
โห
คือถ้าเราพลาดจากเราปุ๊บ
ถ้าโดนสิงปั๊บ
หรอ
ร่างกายกลับมาไม่เหมือนเดิมแน่นอน
วาย
ให้สิงได้ป่ะให้สิงได้ป่ะ
โอ้โหพี่ให้เขาเป็นผู้เป็นคนเหอะ <laughs> อย่าเพิ่งเป็นผีสางกันเลยคือถ้าอยู่บ้านด้วยกันอ่ะก็คงเห็นแต่นี่ไม่ได้อยู่บ้านด้วยกันไงไม่มีโอกาส
ความหมาย
ไม่มีโมเมนต์นั้นที่จะได้เห็น
เออเก่งอ๋อเราไม่สนใจอะไรอยู่แล้ว
ไม่เกรง ไม่สนอะไรอยู่แล้วค่ะไม่ว่าจะ4จะ8ก็ไม่สนใจ
เออ อ่ะ เออ
ใครมาถ่ายคลิปอะไรวะกูถ่ายรูปกันอยู่เนี่ย
เออ
ก็หันไปอุ้ย คนใหญ่คนโต
เออ
ของวงการบันเทิงก็สวัสดีค่ะสักพักพี่แหนอุ้ย
เออ เออ
มีใครอยู่ไหมเนี่ย
เรื่องคลิปพี่ก้องปิยะหน่อยที่พี่ก้องเขาเป็นปาปารัสซี่แอบถ่ายเรากับอเล็กวันนั้นมันอะไรยังไงนัดกันไปไหนคะ
นัดกันไปกินกัน2คน
กินอะไร
กินข้าว
อ๋อ
ครับเป็นวันครบรอบเฉยๆ
แค่นั้นเลย อ๋อเอาใช่เป็นคลิปเก่า
ครบรอ
ครบรอบ
บของเดือน
กี่เดือนกี่เดือน ในรอบกี่เดือนที่
ยังไม่4ค่ะ
ยังไม่4 ปี
ประมาณ3กว่า
3 กว่า
เออ
หรือยังไง
ๆไม่ค่ะวันครบรอบเลย
ครบรอบเลยเหรอ
เออ
ใช
แล้วทำไมมีพี่ก้องไปด้วยพี่ก้องไปแอบถ่ายได้ยังไง
่ คือมันเป็น
พี่ก้องไปเจอได้ไง
หนูไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องวะเอาขึ้นอย่างวะนี่ภาษา
เออ เป็นคนที่ไหนนี่ เออ
เออได้
ฮะ ใช่พี่เจ
เออ British นิดนึง
จะแบบ โมโต เข้าเรื่องดีกว่า
อ่ะเข้าได้เลย
คือหนูไปทานข้าวอาจจะเป็นเรื่องของบุญภาวาสนาส่ง
เออ
หรือว่าเป็นเรื่องของเวรกรรม
เออ
ของพี่เขาที่ต้องมาเจอเราอะไรเงี้ย มันบังเอิญไปเจอกันค่ะใช่
แล้ววันนั้นมีแลกดอกไม้ด้วยใช่ไหม
ให้ดอกไม้กันทุกเดือนอยู่แล้วในวันนี้ค่ะ
อ๋อ ไหนแม่
<laughs>
เออ
พี่ก้องก็คือบังเอิญเจอแล้วก็เจอพวกพี่แหน่ด้วยแล้วก็เจอพี่ๆแบบ คนใหญ่คนโตหลายๆท่าน
โอ
ก็เลยไม่ได้เป็นการฉลองกันสองคนเลย
้
ตอนแรกเขาก็บอกก็ถามว่ายุบโต๊ะเลยไหมคะรวมกันจะได้นั่งคุยกันเลยทีเดียวบอกไม่เป็นไรแยกๆกันดีกว่าอะไรเงี้ยพี่ๆเขาบอกไปส่วนตัวเธอ
เออ
ไม่น่าทันแล้วมั้งคะพี่รวมกันได้เลยหนูยินดีคุยด้วย
แล้วสรุปก็เลยเป็นการรวมโต๊ะเหรอ
สุดท้ายเขาก็บอกว่าแยกดีกว่า
อ่าเขาก็เกรงใจเราเห็นเรามา private
หนูก็เกรงใจพี่ๆเขาด้วยเพราะว่าเขาก็คุยงานคุยอะไรกันหนูก็โอเคเดี๋ยวหนูอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่าโต๊ะที่ย้ายมาก็คือต้องเป็นโต๊ะที่เอื้อต่อการพี่ๆเขาจะเดินมาหา
เออ เออ เออ
ต้องเอื้อด้วย
เออ
แต่เรามีเวลาสวีทหวานกันหรอถ้าใกล้ๆกันขนาด
moment วันนั้น moment วันนั้นยังไง
เออเกรงแม้ผู้ใหญ่อยู่รอบข้างอ่ะ ไม่เก่งอ๋อเราไม่สนใจอะไรอยู่แล้ว
ไม่เกรง ไม่สนอะไรอยู่แล้วค่ะไม่ว่าจะ4จะ8ก็ไม่สนใจ
เออ อ่ะ ยังไงเขาคุยเรื่องอะไรบ้าง
เขาคุยเรื่องการทำงานเขาบอกว่าโบมันอะไรออกมาเล่นละครนะเพราะว่ามันตั้งใจเกินงาน
เออ
หนูก็แบบผู้ใหญ่ผู้นี้ก็น้อมรับ
เออ เข้ามาแซวตอนนั้นตกใจไหมตอนนั้นเขาเข้ามา
หนูก็หันไปแล้วก็แบบตอนแรกเห็นหางตาว่าใครมาถ่ายคลิปอะไรวะกูถ่ายรูปกันอยู่เนี่ย
เออ
ก็หันไปอุ้ย คนใหญ่คนโต
เออ
ของวงการบันเทิงก็สวัสดีค่ะสักพักพี่แหนอุ้ย
เออ เออ
มีใครอยู่ไหมเนี่ย
หมดกำหนดการ
แต่วันนั้นครบเซตค่ะครบเซต
เออแต่วันนั้นก็คือเป็นวันครบรอบที่เราได้ไปทานข้าวด้วยกันนี่นอกจากดอกไม้มีอย่างอื่นอีกไหมคะโบ
ใช่ มีแค่ดอกไม้ค่ะแค่นั้นก็ชื่นใจแล้ว
ได้ไปกี่ดอกวันนั้น
โห
ช่อหนึ่ง
เออ
ก็ช่อหนึ่งมันก็โหเกินอ่ะ
อ่า
เนาะ
เยอะอ่ะ
เยอะเลย
ความหมายพิเศษไหมสำหรับช่อนั้น
เออเขาเลือกดอกอะไรมาให้
มีดอก peony ด้วยเพราะว่าใกล้จะหมด
อ่า
เออแล้วใช่
season แล้วใช่ช่วงนี้ก็คือจะเป็นดอก peony ที่ราคาดีที่สุดอะไรเงี้ยก็จะเขาก็จัดมาให้
อ่า
โอ้ยพิถีพิถันนะเนี่ย
เออ
น่ารัก
ใส่ใจ
เอ้ย แล้วมันมีเรื่องของที่เราบอกว่าเราจะบอกประกาศไหมว่าเออดาราคู่ที่จะแต่งก่อนเราเนี่ยที่เราเคยเกริ่นไว้
เออใช่ยังไงที่เรา โปรยไว้เราโปรยไว้เนี่ย
เราได้ยินมาจากบนโต๊ะนั้นหรือเปล่า
เออเออ
เออ นั่นไง
นั่นไง
ไม่พูด
เออ
เร็วโยงมาหน่อยสิเร็ว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
จริงเหรอ ไม่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เราบอกเราโปรยไว้แล้ววันนั้นน่ะทุกคนรอคำตอบโบเวลดาอยู่
ก็มีคนแต่งงานก่อนโบอยู่แล้วในวงการบันเทิงมันมีคนที่อายุมากกว่าเราอยู่แล้วที่เขาจะต้องแบบแต่งงานกันไป
อ่าช่องเดียวกับเราไหม
เอ อ คนละช่องช่องเดียวก็มี
คนละช่อง
เราได้การเชิญหรือยังเรา
อ๋อเหรอ
อ่า
ได้การเชิญหรือยัง
เขาชวนเราหรือยัง
ไม่สนใจเรื่องนี้เชิญไม่เชิญไม่รู้เพราะว่าบางทีเราก็อาจจะไม่ได้สนิทกันกับทุกคนในช่อง
อ้าว อ๋อ
นะคะ
อ่ะแล้วเราไปรู้ได้ไงอ่ะว่าเขาจะแต่ง
เอา
อ่า
พี่คนไทยใส่ใจทุกเรื่อง
อ่า
หนูใส่ใจทุกคนอยู่
เออ
อ่
แล้ว
อยากให้ได้เข้าหูมานะ
า อ่า
ว้าว
เออ
เก็บให้แซ่บ
สรุปจะไม่บอก
ไม่บอกไม่ได้เพราะต้องให้เจ้าตัวบอกเอง
อ่า
อ่า จะเร็วนี้จะรู้ไหม
ฮะ
เร็วเร็วนี้จะรู้ไหม
อ๋อปลายปีค่ะปลายปีเอ๊ะ
เอาไปปี
อ่าปลายปี
ปีหน้าปีหน้าปีหน้า
หน้า
อ๋อรู้ปลายปีเขาแต่งปีหน้า
คือหนูอะเพิ่งรู้แต่ว่าเขาน่าจะแต่งกันปีหน้านี่แหละ
อ๋อไม่ช็อกวงการเนาะ
ไม่ช็อกไม่ช็อก
เออเออ อ่า
กับคุณ
พอแล้วพี่หนุ่มเป็นนักข่าวปะเนี่ยหนู ตั้งโต๊ะแถลงเรื่องชาวบ้าน
แหล่งข่าวไง
เออ
แหล่งข่าว
อ่ะถามเรื่องอังกฤษหน่อยอังกฤษหน่อย
อ่าเล็กเล็กเขาบอกว่าอังกฤษแค่ปากซอย
ค่ะ
เขาซื้อตั๋วเครื่องบินรอแล้วเตรียมตัวบินแล้วล็อกวันเรียบร้อย
รอแล้วรอแล้ว ล็อกเรียบร้อยค่ะ
เราเซอร์ไพรส์ไหมเขาขนาดนี้เลยเขาข้างรักเออ
ก็ถามแหละว่าแบบ ไปไหม
เออ อันนี้คือบีบมืออ๋อบีบคอ
บีบคอ พี่จะไปกับหนูหรือเปล่า
เออแล้วเขาก็บอกไป
เขาก็ไปอยู่แล้วเขาก็อยากไปดูแหละว่า พัฒนาการเป็นยังไงบ้าง
เออพัฒนาการเป็นยังไง
ใช่
ศรีนครินทร์เหรอหรืออะไร
น่าจะแถวแถวนั้นค่ะแถวแถวนั้นร้านอาหารเยอะ
อ๋อ อืม
อันนี้ เออเราเออเขาไปนาน
เออ
ห้ามเพื่อนมึงบิน
แค่ไหน
แต่งานเขาเยอะงานเขาแน่นมากเลยนะเขาสามารถล็อกคิว
เอาเลย
แล้วเดี๋ยวเขามี
บินไปหาโบได้
ภาพยนตร์อีก
อ๋อมันเคลียร์ก่อนค่ะเคลียร์ก่อนบินแล้วก็จะมีช่วงที่ยังพอแบบหลวมๆได้แต่หลังจากนั้นก็คืออัดกันฉ่ำแหละ
เออ
อืม
เขาบินไปพร้อม
แต่ว่าตอนแรกเราบอกว่าเขาจะตามไปอาทิตย์สุดท้ายไม่ใช่เหรอสรุปเขาไปพร้อมเราเลย
ใช่ ไม่อาทิตย์สุดท้ายฮะ
เออ
อาทิตย์สุดท้าย
อาทิตย์สุดท้ายอ๋อก็แผนเดิม
แหล่งข่าวหนูมาจากไหนคะเนี่ย
แรงข่าวโบเมลดาค่ะ
อ่า
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ที่เขาเรียกไปที่สถานเพื่อบินกลับพร้อมกันเหรอ
ใช่ค่ะจะได้บินกลับพร้อมกันเลย
อ๋อ อ๋อเป็นการรับกลับเลย
อ่า
ใช่ รับขวัญ
แล้วถ้าตอนนั้นเราโดนไล่กลับมาก่อนน่ะมันจะเปลี่ยนแผน
ก็อาจจะได้เจอหน้ากัน
เออ
อาจจะได้มายืนสัมภาษณ์สื่อด้วยกันตรงนี้ แต่เหมือนจะได้บินกลับมาทำงานอยู่ค่ะ
เอาเหรอมีงานมาแล้ว
เหมือนจะ
เออเออ
ถ้าลูกค้า จำเป็นต้องให้กลับมาก็ยินดีกลับมา
เออก็สู้
มันกลัวติดใจไหมติดใจแบบยังไม่อยากกลับ
หนูว่าติดใจไหมอาจจะไม่ติดใจเพราะว่าเราติดใจที่ไทยแล้ว
อ่า
ใจเราผูกที่ไทยแลนด์
ติดใจหรือติดใครที่ไทยอ่ะ
น่าจะติดลูกค้าแล้วค่ะ <laughs> ไม่กล้าหนีเลยรับไว้แล้ว
รับไปแล้ว
แต่เราไปที่นู่นจะมีโอกาสทำงานบ้างไหมจริง
ค่ะ มีหนูว่ายังไงก็ได้ทำเดี๋ยวลูกค้าก็ต้องส่งอะไรมาให้แบบทำคลิปอะไรอยู่แล้วค่ะ
อืม
เราไปเรียนภาษาอังกฤษแบบนี้แสดงว่าหลังจากนี้เตรียมรับงานโกอินเตอร์
อังกฤษ
ๆกลับแน่นอน
ชอบคือมาได้เลยคือจริงๆก็มีอยู่แล้วแต่ว่าเราคิวไม่ค่อยได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่าถ้าจะไปจริงๆก็อยากจะไปในตอนที่เราพร้อมที่จะพูดคุยกับทุกคน
อืม อืม
ได้แบบว่าพูดถึงสิ่งนั้นๆให้มันถูกต้องจริงๆอะไรเงี้ย
อืม เห็นว่าตอนนี้ skill ภาษาอังกฤษเราก็ดีขึ้นแล้วเตรียมพร้อมแล้วเพราะเหลืออีกไม่กี่เดือนเอง
ใช่ถ้าใครที่ได้ดูจากคลิปพี่ฝน
อ่า
Monster ก็จะเห็นแล้วว่าเรา speak English แบบแฟดเลย
very well เลย
very well
เออยังไงอะ sample หน่อย
What do you want
อ่าแปลว่า
น่าจะเป็น
คิดไม่ทัน
อยากทำอะไร
<laughs>
เหมือนในรายการที่เราไปกับพี่ฝนก็มีเรื่อง
ค่ะ
ที่เราแบบว่าโดนคนบูลลี่เรื่องแบบหุ่นอะไรแบบนี้เราก็ตอบแทนด้วยการที่บอกว่า
อือฮึ
คนยก
เอา
อ๋
เราเป็นไอดอลแบบจะเอาคำตอบเราไป
ปาก
อ
ตอบ
เออ
เออ
ก็มันก็นั่นแหละก็ป้าก็ต้องเจอบ้าง
เออ
แก่แล้วก็ต้องโดนห้ามบ้าง
เออ
จริงๆในชีวิตจริงเราโดนแบบเคยโดนคำพูดแบบนั้นที่พี่ฝนถามอ่ะ
ไม่ค่อยมีใครกล้าพูดกับหนูแหละเพราะว่าหนูเขาก็กลัวหนูแบบ
สวย
ตีกลับเหมือนกัน
อ่า
เออ
ก่อนจะว่าหนูป้าต้องดูตัวเองก่อน
อ่า
นะคะ
แต่หลายๆคนก็แบบยกให้เราแบบเป็นเครื่องด่าที่ถูกต้องมาก
ด่าแบบ
อืม
เรื่องด่า
สุภาพด่าแบบสุภาพ
เออ
ค่ะมันก็ต้องสู้แหละเนาะคนเราก็คือคน
อ่ะ
อย่างคนบอกว่าอย่างอันนี้เขาบอกว่าช่วงนี้ดูมีน้ำมีนวลขึ้นถ้าเป็นโบโบจะตอบว่า
ขอบคุณค่ะผิวพรรณหนูสวยใช่ไหมคะ
อืม
โบล่าสุดเห็นไวรัลเนี่ยครับอเล็กโกนหนวดอเล็กโกนหนวด
เออ
มีคนอยากเป็น
คอมเมนต์ดี
อ๋อ
โบเมลดาเต็ม
มาก
คอมเมนต์แบบช่ำ
เลย
ก็เห็น
มีคนอยากเป็นโบหมดเลย
เออ
เรารู้สึกยังไงในเวลาเห็นคอมเมนต์แบบอยากเป็นโบเมลดาจังอะไรเงี้ย
เป็นไรคะ
ก็ ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดี ของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับ บุญภาวาสนาทรง
เออว่าแหละ
ตอนนี้มีคนอยากสิงเราแล้วอ่ะ
อะไรอีกอ่ะ
เอาจริงๆป้าต่อคิวกันหน่อยนะคะ เพราะว่าช่างหน้าช่างผมรอต่อคิวอยู่
อ๋อแต่ว่าคิวยาวเลยเหรอตอนเนี้ยอเล็กอะ
โห
คือถ้าเราพลาดจากเราปุ๊บ
ถ้าโดนสิ่งปั๊บ
หรอ
ร่างกายกลับมาไม่เหมือนเดิมแน่นอน
วาย
เคยเห็นอเล็กก็
ให้สิงได้ป่ะให้สิงได้ป่ะ
โอ้โห พี่ให้เขาเป็นผู้เป็นคนเถอะ <laughs> อย่าเพิ่งเป็นผีสางกันเลย
คุณเคยเห็นสดๆไหมแบบว่าเขาโกนให้ดูสดๆแต่ว่าแบบไม่ต้องแบบในคลิปอะแบบว่าโกนให้ดูอะไรอย่างเงี้ยแบบ
โกนต่อหน้า
เออโกนต่อหน้า
ต่อหน้า เอออะไรอยู่
โอ
เออโกน้ต่อหน้าเออ
ย
คำถามสองแง่สองงามสี่งา
เอา
เออ
มมาก
ขอโทษเอาใหม่อะ
อะไรนะ
โกน
ก็เห็น
ต่อ
ต่อหน้า
เขาโกนหนวด
หน้า
ว่าแบบว่า
สดๆไหม
โกนหนวดให้ดูต่อหน้า
กล้าวใจไหมอะไรแบบนี้
มันมีคนโกนหนวดให้ดูต่อหน้าด้วยเหรอพี่
อาจจะแบบเรียกโบโบโบพี่โกนหนวดนะแล้วก็ยื่นหน้าแล้วก็โกนให้เราดูอะไรเงี้ยเข้าใจความหมาย
คือ ถ้าอยู่บ้านด้วยกันอ่ะ ก็คงเห็นแต่นี่ไม่ได้อยู่บ้านด้วยกันไง ไม่มีโอกาส
อ่า
ไม่มีโมเมนต์นั้นที่จะได้เห็น
เออแต่เรารู้สึกยัง
เพื่อเขาวิดีโอคอลมาโกนหนวดให้ดู
หรอ
เออ
มันก็ทำไปทำไมวะ
เขาเลยบอกว่าซีนนี้โบต้องถอยให้แล้วแหละเขาแซงคิว
เออ
ครับเอาไปเลยถ้างั้นก็เอาไปเลย ถ้าเอาไปได้ก็เอาไปเลย
อ่ะแล้วโบเห็นแล้วโบรู้สึกยังไงในมุมของเรา
ที่เขาโกนหนวดเหรอคะ
ใช่คลิปโกนหนวดเขา
ก็ดีค่ะ ดูโกนคล่องดี มีดดูคมนะคะ
เออไม่โดนบาด
เป็นซีนฮอตทำไมแบบกลายเป็นซีนฮอตของเขาไป
โอ้
เออ
เฉยเลยแบบว่ายอดดีอะไรดีคนเข้ามาคอมเมนต์สนั่น
ถ้าให้พูดตามตรงก็คงติดเสี่ยวกันมั้งฮะ
นั่นแหละ
ใช่ไหมคะ
เสี่ยวบาทเสี่ยวบาทเสี่ยวบาท
ใช่
มีดจะบาด
เสี่ยว
เออเฮ้ย
ส่วนตัวโบชอบแบบมีหนวดหรือ
อ่ะพอ
เออโบชอบมีหนวดหรือไม่มีหนวด
ไม่มีหนวด
ชอบหมดค่ะที่เป็นเขา
อ่า อ่าจบโอเคขอบคุณค่ะ
พูดไปเรื่อย
จบแล้วค่ะ
อ่ะโบให้หลังโบให้หลังนิดนึงโบให้หลัง
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ